พี่น้องที่รัก สำหรับชาวตะวันออกกลางสมัยโบราณ ไม่ว่าจะเป็นชาวยิวหรือว่าชาวอาหรับ การต้อนรับแขกที่มาเยือนถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำ ปัจจุบันพวกเขาก็ยังถือเรื่องนี้เป็นกฎข้อบังคับที่สำคัญมาก สำหรับคนที่อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารหรือว่าในทะเลทราย การพบที่พักพิง ระหว่างทางสักแห่งหนึ่งเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายเลยทีเดียว ในประเทศไทยของเราการต้อนรับแขกที่มาเยือน ถือได้ว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีงาม และก็มีมานานแล้ว เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน สังคมชนบท ส่วนในสังคมเมืองเราสามารถพบเห็นบ้างเหมือนกัน เวลามีแขกคนสำคัญมาเยือน แต่โดยทั่วไปแล้วเพื่อความปลอดภัยของตนเอง และก็ทรัพย์สินเงินทอง คนเมืองมักจะเฝ้าระวังคนแปลกหน้า และก็ไม่ต้อนรับใครง่ายๆ สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าเวลานี้ทั่วโลกก็เป็นแบบนี้ด้วยเหมือนกัน เรื่องราวที่เราได้รับฟังในบทอ่านวันนี้ ดูเหมือนว่าจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน บทอ่านแรกซึ่งมาจากหนังสือปฐมกาล ก็ได้นำเสนอเรื่องราวของอับราฮัม บิดาแห่งความเชื่อของเรา ผู้เขียนเล่าให้เราฟังว่าในช่วงเวลาที่แดดร้อนจัด มีชายแปลกหน้าสามคน มายืนอยู่ตรงหน้ากระโจมที่พักของท่าน ทันทีที่เห็นพวกเขา อับราฮัม ก็รีบวิ่งออกไปต้อนรับชายแปลกหน้าเหล่านั้น กราบลงที่พื้นดิน และพูดกับพวกเขา ราวกับว่าพวกเขาเป็นเจ้านายของท่าน ท่านไม่เพียงแค่เชื้อเชิญพวกเขาเท่านั้น แต่ขอร้องพวกเขาให้อยู่กับท่านสักระยะหนึ่ง เพื่อท่านจะได้รับใช้พวกเขา ท่านทราบดีว่าพวกเขาคงกระหายน้ำ เท้าก็สกปรกด้วยฝุ่นละออง เหนื่อยอ่อนเพราะการเดินทางกลางแดดที่แผดเผา และก็คงรู้สึกหิวด้วย เพราะฉะนั้นท่านจึงเสนอที่จะให้น้ำดื่มแก่พวกเขา ล้างเท้าให้พวกเขา และก็ให้ที่พักแก่พวกเขา ขณะที่กำลังรับประทานอาหารที่ท่านได้จัดเตรียมไว้ให้ อันที่จริงสิ่งที่ อับราฮัมทำเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องพิเศษอะไร เพราะในสมัยนั้น คนทั่วไปเขาก็ทำกันแบบนี้ ส่วนแขกหรือว่าคนแปลกหน้าที่ผ่านมาก็มักจะยอมรับน้ำใจ และก็สิ่งที่เจ้าบ้านจัดให้ด้วยเหมือนกัน เมื่อชายแปลกหน้าทั้งสามคนตอบรับน้ำใจของอับราฮัม อับราฮัมเองก็รีบเข้าไปในกระโจมของนางซาราภรรยาของท่าน และบอกนางให้เตรียมอาหารสำหรับผู้ที่มาเยือน ซึ่ง ทั้งอับราฮัมและก็นางซาราเองก็ไม่เคยเห็น หน้าค่าตามาก่อนเลยในชีวิต และก็เมื่อทุกอย่างพร้อม อับราฮัมก็นำขนมปัง และก็นมข้นเปรี้ยว น้ำนมสดและก็เนื้อลูกโคที่เตรียมไว้ มาวางไว้ต่อหน้าแขกทั้งสามคน และก็ขณะที่พวกเขารับประทานอาหารท่านก็ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใกล้ๆคอยรับใช้ และก็ดังที่พวกเราทราบหลังจากที่พละกำลังได้กลับคืนมาแล้วชายแปลกหน้า ทั้งสามก็ขอตัวจากไป แต่ก่อนจากไปหนึ่งในพวกเขา ก็ได้สัญญากับอับราฮัมว่าปีหน้าเมื่อพวกเขากลับมาหาท่านอีกครั้งหนึ่ง นางซาราภรรยาของท่าน จะให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง แน่นอนคำสัญญานี้เป็นเรื่องที่ น่าแปลกใจมากสำหรับท่าน เพราะว่า เวลานั้นนางซาราก็มีอายุมากเกินกว่าที่จะมีบุตรตามธรรมชาติได้อีกต่อไปแล้ว เราต้องเข้าใจด้วยว่า ในสังคมของชาวยิวสมัยนั้น ซึ่งคาดหวังว่าผู้หญิงจะต้องมีบุตรมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุตรชายเนี่ย การเป็นหมันถือว่าเป็นเรื่องที่ น่าละอาย และก็เป็นการลงโทษจากพระเจ้าอย่างหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นการที่นางซาราจะให้กำเนิดบุตรชาย จึงถือว่าเป็นรางวัลยิ่งใหญ่ สำหรับการต้อนรับคนแปลกหน้า ซึ่งจริงๆแล้วเป็นพระเจ้าพระองค์เอง ในพระวรสารในวันนี้เราได้ยินเรื่องราว เกี่ยวกับการต้อนรับแขกผู้มาเยือน ที่ คล้ายๆกันอีกเรื่องหนึ่ง แม้ว่าจะไม่ใช่เป็น คนแปลกหน้าเหมือนในบทอ่านแรก เมื่อทรงรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจากภารกิจแห่งการเทศสอน พระเยซูเจ้าของเราทรงหาเวลา พักผ่อนสักระยะหนึ่ง กับเพื่อนสนิทของพระองค์ และก็เมื่อมาถึง มาธาก็ได้บ่นให้พระองค์ฟังว่า มารีผู้เป็นน้องสาวเนี่ยไม่ทำอะไรช่วยนางเลย นอกจากนั่งอยู่แค่พระบาทและก็คอยฟังพระวาจาของพระองค์ ขณะที่นางเองต้องทำงานทุกอย่างเพื่อต้อนรับพระองค์และก็บรรดาศิษย์ที่มาด้วย เรื่องนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะเป็นเรื่องที่สะท้อนให้เราเห็นถึง ธรรมชาติของมนุษย์อย่างหนึ่ง อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ให้บทสอนที่สำคัญแก่เราด้วยเหมือนกัน เพราะคิดว่าหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาแม่บ้านทั้งหลายเนี่ย คง เห็นใจมาธา พวกเขาเข้าใจความรู้สึกของนางดี อันที่จริงมาธามีบางสิ่งบางอย่าง ที่คล้ายๆกับชาวสมาเรียผู้ใจดี วีรบุรุษในพระวรสารซึ่งเราหลายคนคุ้นเคยกันดี นางได้ดูแลเอาใจใส่พระเยซูเจ้าเหมือนที่ชาวสมาเรียผู้ใจดีทำกับชาวยิว ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสและก็นอนอยู่ข้างทาง พระเยซูเจ้าเองถ้าเรา ฟังพระวรสารในวันนี้ดีๆเราจะเห็นว่าพระองค์เองไม่ได้ทรงตำหนิ สิ่งที่ มาธากำลังกระทำ พระองค์ทรงพบความผิดของนางเพียงแค่ ในท่าทีที่นางมีต่อน้องสาวในทำนองที่ว่ามารีเป็นคน เห็นแก่ตัวที่ไม่ยอมช่วยนางต้อนรับแขก เอาแต่นั่งฟังพระวาจาของพระองค์เพียงอย่างเดียว เราต้องเข้าใจ ด้วยว่า เมื่อนักบุญมาเมื่อนักบุญลูกา บันทึกเรื่องราวของมาธาและก็มารีในพระวรสารในวันนี้ ท่านเองก็มีจุดประสงค์ที่จะสร้างความสมดุล ระหว่างความจำเป็นของงาน ด้านเมตตากิจ และก็ความสำคัญของการฟังพระวาจาของพระเจ้าให้เกิดขึ้นในชีวิตของคริสตชน ท่านต้องการบอกว่าพระวาจาของพระเจ้าเป็นอาหารหล่อเลี้ยงชีวิตฝ่ายจิต และก็มีความสำคัญมากกว่า อาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตฝ่ายกายของเรา พี่น้องที่รัก มาธา และก็มารี รวมกันแล้วเนี่ย ก่อให้เกิดภาพลักษณ์ของศิษย์ในอุดมคติของพระเยซูเจ้า ศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซูเจ้า ต้องฟังพระวาจาของพระเจ้า และก็นำเอาพระวาจานั้นไปปฏิบัติด้วยการเจริญชีวิตให้สอดคล้องกับพระวาจา เพราะคิดว่าเป็นไปได้ทีเดียวในสมัยของพระเยซูเจ้า ประชาชนจำนวนไม่น้อยทีเดียว ยุ่งอยู่กับงานประจำวันของตน มากเกินไป จนไม่มีเวลาพอสำหรับการติดต่อสัมพันธ์กับพระเจ้า ด้วยเหตุนี้เองพระองค์จึงเน้นการกระทำของมารี เพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับพวกเขา ในเรื่องการอธิษฐานภาวนาและก็การฟังพระวาจาของพระเจ้า ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า งานด้านเมตตากิจ เป็นสิ่งไม่จำเป็นไม่ใช่อย่างนั้น ตรงกันข้าม เราต้องทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไป เพื่อแต่เพื่อกิจการที่เราทำนั้นจะเกิดผลตามพระประสงค์ของพระเจ้า ชีวิตของเราเนี่ย ต้องชิดสนิทกับพระองค์เสียก่อน ด้วยการฟังพระวาจาและก็การอธิษฐานภาวนา เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ในพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าของเราทรงเน้นและก็ย้ำว่ามารีได้เลือกเอาส่วนที่ดีที่สุด เพราะนางได้เลือกฟังพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระวจนะหรือพระวาจาของพระเจ้า จำไว้เสมอว่า ผู้ที่ฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าอย่างดีและก็อย่างตั้งใจเท่านั้น จึงจะรู้ว่าตนเองควรจะดำเนินชีวิตอย่างไร เพื่อให้สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน